สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ วันนี้มาทำงานที่หนองจอกครับมีนบุรี ครับผม ก็ มีโอกาสมาเนี่ยมันมีคฤหาสน์ร้างอยู่ฮะแถวๆสำนักงานที่ดินหนองจอกนี่แหละ จะพาเพื่อนๆเข้าไปดู ว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างขับรถไปผ่านไปผ่านมาก็เห็นครับ เส้นหนองจอกสุวินทวงศ์นี่แหละครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูครับ นี่ฮะคฤหาสน์หลังนี้แหละ ตั้งแต่ฟองสบู่แตกนั่นแหละฮะ ไม่รู้ว่าติดต่อใครได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับมีใคร บุกรุกอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ฮะ ดูสภาพ ญาตครับ ถนนก็ดีอยู่ฮะแต่ว่าป่ามันรกหมดแล้ว มีหมาเห่าครับ มีใครมาอยู่ ฮัลโหล ถ้าจะมีคนจรมาอยู่ครับที่นี่ หมาเห่าครับไม่ปลอดภัย เนี่ย สภาพครับ มีใครอยู่ ออกมาคุยกันก่อน เงียบครับตอนนี้ น่าเสียดายครับเนี่ย สุด โครงสร้างก็ปรับปรุงอีกเยอะ พังไปเยอะครับ ผมคงไม่เข้าไปครับมันมีคนจอดแล้วก็ บินโดรนดูก็แล้วกันครับแล้วก็บันทึกทำบันทึกรายงาน อะไรไปตามสภาพครับ สังเกตครับ มุงหลังคา ใครอยู่ไหม สภาพครับ อันนี้คฤหาสน์นะครับเนี่ย รอบๆก็ซากปรักหักพังหมดแล้วครับ นี่ฮะ รกนะฮะ เสียงหมาเงียบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะออกไปก่อนครับ คงไม่เข้าไปแล้วเพื่อนๆมัน เอาความปลอดภัยไว้ก่อน แต่ถ้ามีคนผมก็จะคุย นี่ฮะ พื้นที่เขา น่าจะมีคน จรคนอะไรมาอยู่ครับตรงนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย